สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง สิบแปด กรกฎาคมนะครับผม ค่ำๆมืดๆพี่น้องยุงก็เริ่มมานะครับ ก็สำหรับคำถามมานะครับพี่น้องครับเรื่องของการดูแลชวนชมนะครับ ชวนชมนี่ เป็นไม้ที่ต้องการแสงแดดนะครับพี่น้องครับ <coughs> ชวนชมต้องการแสงแดดมากกว่าน้ำนะครับพี่น้องนะครับ สามารถอยู่ในแดดยิ่งแดดแรงยิ่งชอบนะครับ ให้น้ำเดือนละครั้งก็ได้พี่น้องนะครับชวนชมอยู่ได้นะครับโดยที่ไม่มีการรดน้ำ ทั้งเดือนเลยนะครับ ไม่ให้น้ำเลยมีแต่แดดอย่างเดียวนะครับชวนชมชอบแสงแดดนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนปลูกไว้นะครับพี่น้องครับอยากจะรดน้ำนะครับ ก็รดได้เหมือนกันนะครับ รดได้พี่น้อง ทุกเดือนเลยทุกวัน รดน้ำได้ทุกวันนะครับชวนชมเนี่ยแต่เราจะต้อง ให้น้ำในปริมาณที่น้อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า เรารดมันทุกวันนะครับ น้ำมันจะสะสมไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้องนะครับ <coughs> โอกาสที่ไม้มันจะเน่าก็มีพี่น้องครับถ้าเรารดน้ำเยอะนะครับ ให้น้ำเยอะมากทุกวันเลยนะครับ ดินแห้งไม่ทันพี่น้องมันจะเน่านะครับรากมันจะเน่านะครับ ก็แนะนำว่าไม่ต้องไป รดน้ำบ่อยนะครับพี่น้องครับ นานๆเรารดน้ำทีหนึ่งก็ได้พี่น้องนะครับ ไม่ต้องถึงหนึ่งเดือนก็ได้พี่น้องนะครับ คนปลูกไม้ส่วนใหญ่กลัวไม้ตายพี่น้องครับ นะ บางคนเขาไม่รู้นะครับพี่น้องครับบางคนจะไม่รู้ว่า ชวนชมนะ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำบ่อยนะครับพี่น้อง <coughs> โดยโดยปกติของต้นไม้นะครับพี่น้องครับมันต้องการน้ำใช่ไหมพี่น้อง เราก็เคยชินนะครับปลูกพริกปลูก ปลูกพริกปลูกมะเขืออะไรพวกนี้เราต้องรดน้ำบ่อยนะครับพี่น้องครับ แต่ชวนชมดิ เขาไม่ต้องการน้ำขนาดนั้นพี่น้องนะครับ รดน้ำเดือนละครั้งเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับหรือว่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปรดทุกวันพี่น้องนะครับขอแค่มีแสงแดดให้เขาพี่น้องครับนะ นี่คือสิ่งที่ชวนชมต้องการนะครับ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันก็คือแสงแดดนะครับเพื่อมาสังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องครับ ดูอย่างเพชรวนาผมต้นนี้พี่น้องนี่ ผมไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากมายพี่น้องปลูกผมก็วางไว้นะครับนี่ ปลูกทิ้งเอาไว้อย่างเดียวพี่น้องตั้งแต่แผลเขาหายดีนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ผมก็ปล่อยไป นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายพี่น้องครับสำหรับเพชรบ้านนาตัวนี้นะครับ ไม้มันก็โตเองพี่น้องครับนะยิ่งเรา ไปดูมันทุกวันทุกวันมันก็จะโตช้านิดนึงพี่น้องนะครับ ก็สำหรับเรื่องของการดูแลนะครับพี่น้องครับก็ สามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนก็ได้รดน้ำถ้าเราไม่มีเวลามันนะครับ ไม่ต้องไปอ้างว่าไม่มีเวลาดูชวนชมนะครับ ผมเห็นหลายคนนะครับพี่น้องครับ เวลาจะขายชวนชมนะครับ ไม่มีเวลาดูไม่มีเวลาดูแลนะครับ จริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับพี่น้องสำหรับชวนชมนะครับ มันดูแลง่ายพี่น้องนะครับ ปลูกรอบเดียวใส่ปุ๋ยรอบเดียวจบเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยรองพื้นเอานะครับ จบเลยนะครับ ดูแล การรดน้ำนะครับ ก็แค่ เดือนละครั้งก็ยังได้นะครับพี่น้องครับไม่จำเป็นต้องไปรดทุกวันนะครับ สำหรับเรื่องของการดูแลรักษาเขานะครับพี่น้อง ส่วนเรื่องของดอกพี่น้องครับ ถ้าอยู่ในแสงแดด ดอกเขาจะบานดีพี่น้องนะครับ ก็ระวังแค่อย่าให้แดดอย่าให้ดอก ดอกมันโดนน้ำฝนบ่อยนะครับอย่าให้โดนน้ำนะครับพี่น้อง เวลาเราจะรด ต้นชวนชมที่มีดอกแล้วก็รดได้พี่น้องนะครับแต่อย่าเอาน้ำไปฉีดใส่ดอกมันมากนะครับ ดอกเขาจะช้ำพี่น้องทีนี้เขาจะ ไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นการดูแลดอกนะครับ วันนี้ผมก็ว่าจะเอาปุ๋ยมาให้ชวนชมด้วยพี่น้อง เรื่องของปุ๋ยก็ ไม่ต้องไปบ่อยนะครับพี่น้องครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ สิบห้าวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ส่วนมากนะครับคนปลูกชวนชมนะครับพี่น้องครับเขาจะใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับออสโมโคสสูตรสิบสาม สิบสาม สิบสามนะพี่น้องนะครับ เขาเอาไปรองพื้นรองก้นกระถางไว้แล้วนะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปรดน้ำอ่าไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ปุ๋ยบ่อยนะครับ ปุ๋ยนี่ก็แค่ปุ๋ย กระตุ้น ให้มันกินอาหารแค่นั้นเองนะครับ เป็นปุ๋ยเร่งดอกพี่น้อง เร่งดอกเร่งใบนะได้หมดแหละ เร่งดอกเร่งใบเร่งสีพี่น้องนะครับ แปดยี่สี่ยี่สี่ เวลาใส่ก็ใส่นิดๆหน่อยๆพอพี่น้องครับนะ นะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยใส่เยอะเน่านะครับพี่น้องครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่เหมือนปุ๋ย ออสโมโคสนะพี่น้อง ออสโมโคสมันก็เป็นเคมีแหละพี่น้องครับเพียงแต่ว่ามัน มัน มันเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับไม่ได้ละลายไวแบบพวกนี้นะครับ มันก็เลยไม่อันตรายต่อต้นไม้นะครับพี่น้อง สำหรับเรื่องของการดูแลชวนชมนะครับ รวมไปถึงการใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องครับ ก็แนะนำนะครับ ปุ๋ยก็สิบห้าวันครั้งหรือเดือนละครั้งนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปใส่บ่อยนะครับพี่น้อง หน้าฝนอย่างนี้ก็เหมือนกันพี่น้องครับนะ ไม่จำเป็นต้องไปตัด ไปแต่งกิ่งไปตัดกิ่งมันนะครับ สำหรับ ใครที่เลี้ยงชวนชมนะครับ อย่าไปตัดมันนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องนะครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับ เลี้ยงอย่างนี้ไปเลยพี่น้องบำรุงให้ดีๆเลยครับนะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนพี่น้องนะครับมันก็จะสะสมอาหารของมันนะครับ เราก็ปล่อยไปเลยไม่ต้องไปตัดใบไม่ต้องไปตัดแต่งกิ่งใดๆทั้งสิ้นเลยปล่อยเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปตัดใบหรือแต่งกิ่งตัดกิ่งเลยครับ ปล่อยอย่างนั้นเลยนะครับ มีปุ๋ยก็เอาปุ๋ยไปใส่เอาพี่น้องนะครับผม ให้เขาสะสมอาหารไปในช่วงนี้พี่น้องนะครับ ช่วงฝนตกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพี่น้องครับ เดือนนี้กรกฎานะครับ กรกฎาสิงหานะครับพี่น้องครับ สิงหานี่ ช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหานี่สามเดือนพี่น้องนะครับ แนะนำว่าถ้าเลี้ยงก็คือปล่อยเลยพี่น้องบำรุงอย่างเดียวนะครับ บำรุงอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากสิ้นสิงหาคมพี่น้องนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อยากจะ ตัดก็ตัดได้นะครับ ตัดช่วงสิงหาคมนะครับพี่น้องครับ ก็แนะนำนะครับประมาณ สามสี่ เดือนนี้พี่น้องไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับเรามีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ มีน้ำก็รดไปนะครับ หลังจากฝนหายแล้วนะครับพี่น้องครับเราถึงจะมาแต่งกิ่ง แต่งใบแต่งกิ่งนะครับ อยากให้มันแตกตัด นะครับ ก่อนหน้าหนาวพี่น้องนะครับ จะเป็นการดีเลย โดยส่วนมากพี่น้องครับ ช่วงนี้เขาจะบำรุงรักษามันดูแลมันอย่างดีเลยนะครับเพื่อ เพื่อที่จะทำดอกมันนะครับพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวพอดีเลยพี่น้องครับนะช่วงนี้เราก็บำรุงไปนะครับ ถ้าพี่น้อง ขยันหน่อยก็เปลี่ยนดินให้เขาไปนะครับช่วงนี้ ไม่ต้องไปตัดใบนะครับพี่น้องครับไม่ต้องไปแต่งกิ่งเลยนะครับ เปลี่ยนดินให้ปุ๋ยใหม่เรียบร้อยพี่น้องเลี้ยงไปเลยนะครับ โน่นแหละพี่น้องครับ หลังจากที่ เข้าช่วงหนาวแล้วพี่น้องฝนหายหน่อยแล้วนะครับ นั่นแหละครับถึงเวลาที่เราจะมาแต่งนะ แต่งนะครับ แต่งเพื่อ ให้เขาสวยขึ้นนะครับแตกตากิ่งเยอะๆนะครับ เขาจะออกดอกในช่วงหน้าหนาวพี่น้องนะชวนชม ช่วงหน้าหนาวดอกเขาจะเยอะนะครับพี่น้องครับ ก็แนะนำนะครับ เราไม่ต้องไป ไม่ต้องกลัวมันตายพี่น้องนะครับ ถ้าจะให้น้ำชวนชมนะ ไม่ต้องไปบ่อยพี่น้องแค่มีแสงแดดก็พอนะครับพี่น้องไม่ต้องไปกลัวชวนชมเราจะตายนะครับ ชวนชมมันจะตายนะ มันจะตายเพราะเรานี่แหละพี่น้องนะครับ ขี้สงสาร เลี้ยงไม้นะครับกลัวแต่ไม้ไม่มีน้ำไม่ได้น้ำเอาน้ำไปรดมันรดมันอยู่นั่นแหละนะครับ ชวนชมมันไม่เหมือนไม้อย่างอื่นพี่น้องนะครับ ถ้าจะเลี้ยงก็พี่น้องไม่ต้องไปกลัวนะครับ เลี้ยงไปเลยปล่อยไปนะครับพี่น้องครับไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับ แค่เราวางแผนดีๆก็พอพี่น้องเราจะเลี้ยงทรงไหนดีแค่นั้นแหละนะครับ ไอ้เรื่องน้ำนี่ ต่อให้มันแห้งแค่ไหนมันก็ไม่ตายหรอกพี่น้องนะครับ มันอยู่ได้ของมันพี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันตาย เอาล่ะพี่น้องครับนะ มานั่งคุยกันเล่นๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแหละพี่น้องนะครับ ผมอยากจะพูดเบาหน่อยช่วงนี้นะครับ ร่างกายผมไม่ไม่ไหวพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่อง ไอ ดี ไลน์ อยู่พี่น้องนะครับ เผื่อผมจะมีไม้ มาขายให้พี่น้อง เอฟ ซี ของผมนะครับ อาจจะไม่ใช่ไม้สีทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นพวกอาราโซโคอะไรพวกนี้ก็มีพี่น้องนะครับหรือไม่ก็ไม้สีสวยๆหน่อยนะครับ ถ้าเรื่องขายไม้ก็ ถ้าเป็นรากตะขาบมันก็รอหน่อยนะครับมันนานหน่อยพี่น้องต้องรอนะครับ มันสวยแน่แหละ ถ้าทำรากตะขาบได้พี่น้องนะครับ กำลังกำลัง จัดการกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่พี่น้องนะครับ อาจจะเอาโทรศัพท์หลานสาวมาใช้ก่อนนะครับของตัวเองมันพังพี่น้อง เริ่มพังแล้วครับเครื่องนี้นะครับหลานชายเขาจับเหวี่ยงออกมาจากห้องนอน <laughs> ครับ ก็ไม่ต้องกลัวพี่น้องเลี้ยงชวนชมนะครับพี่น้องครับเลี้ยงแบบ มีความสุขในการเลี้ยงไม้ดีกว่านะพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไป กลัวว่ามันจะ ขาดน้ำนะครับ มันไม่เป็นไรหรอกนะครับ ถ้าเราลดน้ำทุกวันก็ลด น้อยๆก็พอนะครับพี่น้องครับเอาแค่เปียกใบนิดๆหน่อยๆพี่น้องนะครับ รากเขาก็ เอาน้ำมารดมั่งก็ได้นะครับ แต่อย่าให้มันล้นกระถางนะครับพี่น้องครับ รดน้ำบ่อยๆเนี่ย ต้องกะปริมาณดีๆนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับไม่แนะนำหรอก เปลืองน้ำพี่น้องนะครับ เอาสัก อาทิตย์ละครั้งหรือ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็พอแล้วนะครับ ก็ปล่อยๆมันไปมั่งนะครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องครับค่ำแล้วพี่น้องนะยุงกัดแล้ว ก็ขอตัวก่อนพี่น้องครับนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับคลิปนี้มานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ